สวัสดีครับเพื่อนๆครับปอครับ วันนี้ได้เวลารีวิวรองเท้าคู่นี้ครับ ASICS Novablast 2 นั่นเองครับ Collection Celebration of Sport นะครับที่จะออกมาต้อนรับโตเกียวโอลิมปิกที่จะแข่งขันในช่วงเวลากรกฎาคมนี้นั่นเองฮะสำหรับ Novablast นะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันดีนะกับรองเท้ารุ่นนี้ที่ ASICS นั้นปฏิวัติฉีกขนบธรรมเนียมประเพณีของตัวเองนะฮะปรับเปลี่ยนดีไซน์รูปลักษณ์ของมันใหม่ออกมาในรุ่นที่หนึ่งในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็คือรุ่นที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ปีนี้เขาก็ออกมาต่อยอดความสำเร็จของรุ่นแรกนะครับโดยออกรุ่นที่สองออกมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรที่แตกต่างไปบ้างในรุ่นที่สองมีอะไรที่พัฒนาขึ้นบ้างนะครับและคู่นี้นั้นมันเหมาะกับใครและความรู้สึกของผมที่ใส่มันนะฮะมันจะเป็นยังไงบ้างคอยติดตามกันนะครับ
ทดสอบ ASICS Novablast สอง ครับ ขณะนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ pace หก นะครับ หกนิดๆ ตัวรองเท้าก็ ให้ความ นุ่มเด้ง เหมือนวิ่งอยู่บนแทมเปอรีน วิ่งง่ายกว่ารุ่นที่หนึ่งครับ ด้วยตัว ฐานนี่มันกว้างขึ้น วิ่งสบายขึ้นเยอะเลย สี่จุดห้าศูนย์ ตอบสนองดีมากครับ ต้องหลบรถแล้ว รถมา
เริ่มที่จุดที่แตกต่างจากตัวรุ่นแรกนะครับสำหรับ Novablast สอง นะครับมีอยู่ หก ข้อที่ผมลองหามานะฮะก็คือข้อแรกนะครับตัว Upper ก่อนนะครับ Upper เนี่ยครั้งนี้นะครับ ASICS เนี่ยก็ใช้ตัวผ้าตาข่ายที่เป็นแจ็คการ์ดนะครับสองชั้นนะครับนี่สองชั้นถ้าเพื่อนๆเห็นก็จะมีชั้นนอกอยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็ข้างในก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับก็ทำให้รองเท้านั้นดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องการระบายอากาศอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะผ้าตัวนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็ระบายอากาศได้ดีอยู่แล้วนะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่แตกต่างนะครับจุดที่สองก็คือพื้นชั้นกลางของรองเท้าคู่นี้ครับพื้นชั้นกลางเนี่ยถ้าลองดูที่ส้นเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะ ลองดูเปรียบเทียบกันระหว่างรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองจะเห็นไหมครับ รุ่นแรก พื้นจะเป็นลักษณะนี้รุ่นที่สองพื้นจะเป็นแบบนี้นะครับเราจะเห็นลวดลายของรุ่นที่สองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับและความหนาของโฟมก็มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับโฟมของรุ่นที่สองเนี่ยหนาขึ้นสองมิลลิเมตรและ drop ของรองเท้าก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากเดิมเนี่ยรุ่นเก่านะครับสามสิบสอง ยี่สิบสองมิลอ่านะฮะเปลี่ยนแปลงเป็น สามสิบ ยี่สิบสองนะครับจากเดิมสิบมิลลิเมตรปรับให้เหลือแปดมิลลิเมตรนะครับปรับเพื่ออะไรครับปรับเพื่อเพิ่มความมั่นคงให้กับรองเท้าเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะว่าทำไมต้อง มาโฟกัสเรื่องความมั่นคงของรองเท้า ข้อที่สามครับ ปริมาณของเนื้อโฟมที่เพิ่มขึ้นใน midsole นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นจากด้านท้ายเนี่ยจะเห็นอยู่แล้วว่ามีการเพิ่มโฟมขึ้นมา สองมิลลิเมตรถูกไหมฮะ แต่บริเวณด้านข้างเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตกันดีๆนี่ผมยกประกบนะ จะสังเกตได้นะครับว่าโฟมด้านข้างก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นทั้งบริเวณรอบเท้าโดยรวมเลย ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าโฟมเพิ่มขึ้นหนาขึ้น ข้อที่สี่ครับ พื้นที่บริเวณ toe box นะครับ เมื่อกี้เราขยับเรายกแบบนี้ขึ้นให้ดูแล้วนะว่ามันหนาขึ้น toe box ด้านในก็กว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นนิดหน่อยก็ช่วยให้ใส่สบายขึ้น ห้า นะครับ บริเวณส้นเท้าที่เป็น heel cup ด้านนี้นี่ heel cup ด้านนี้ เสริมความแข็งแรงขึ้นนะครับ เพิ่มความมั่นคงเวลาลงเท้าได้ดี และอีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่หก น้ำหนักของคู่นี้ เมื่อโฟมเพิ่มมากขึ้น น้ำหนักก็เลยเพิ่มขึ้นตามมานะครับ เพิ่มขึ้นจากสเปคเดิมเนี่ยเขาบอกว่า สิบห้า กรัม แต่ผมลองชั่งดูไอ้สองคู่นี้ สองร้อยแปดสิบสอง สองร้อยแปดสิบแปด เนี่ยมันต่างกันประมาณ หก กรัมเท่านั้นเอง อันนี้ก็มันไม่เห็นเพิ่มเหมือนในสเปคนะครับ ทีนี้ไอ้การปรับครั้งนี้ของ Novablast สอง เนี่ยนะครับ ทั้งการเพิ่มเนื้อโฟมให้หนาขึ้น สอง มิลนะครับ ขยายฐานโฟมให้มากขึ้นนะครับ โดยรอบของรองเท้า แล้วก็เพิ่ม heel cup ด้านหลังเสริมความแข็งแรงเนี่ยก็คือเจาะไปที่เรื่องของความมั่นคงที่หลายๆคนเจอปัญหาใน Novablast รุ่นที่หนึ่ง เวลาวิ่งแล้วรู้สึกรองเท้าเนี่ยมันนุ่มเกินไปแล้วมันก็รู้สึกไม่มั่นคงนะครับ รุ่นที่สองก็เลยออกมาให้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้มาพูดถึงความรู้สึกหลังการใช้งานของผมบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Novablast สอง นะครับ ความรู้สึกก็คือว่าเวลาที่เราสวมใส่รองเท้าคู่นี้นะครับ เราใส่ได้สบายใส่ได้ง่ายนะครับ เวลาที่สวมเท้าเข้าไปนะครับ ขยับเท้านิดๆหน่อยๆก็สามารถใส่รองเท้าได้แบบไม่มีปัญหาไม่ยากมาก พื้นที่บริเวณ toe box นะครับ มีพื้นที่ข้างในเพียงพอที่จะทำให้เท้าเรานั้นขยับไปขยับมาได้ ไม่บีบรัดมากจนเกินไป ส่วนบริเวณอุ้งเท้านะครับ ก็ไม่ตกครับ เราสามารถวิ่งอยู่บนรองเท้าได้แบบเต็มๆนะครับ ก็เป็นข้อดีของรองเท้าคู่นี้ในเรื่องของการสวมใส่ ส่วนเวลาที่เราออกไปวิ่งนะครับ ตอนที่ผม test แบบการเดินก่อน ลองใส่เดินเล่นทั่วๆไปเนี่ย ใส่เดินไปทำงาน ใส่เดินเที่ยวเนี่ยนะครับ ดีมากเลย เพราะว่ามันมีความนุ่มอะนะ เวลาที่เราออกไปวิ่งใน pace ช้าๆก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าใส่วิ่งแบบสบายๆ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ก็รองเท้าก็ให้ความรู้สึกนุ่มนะ แม้ว่าความเด้งอาจจะลดทอนลงไปจากรุ่นที่หนึ่งบ้าง แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายนุ่มเนี่ย ผมว่าคู่นี้ตอบโจทย์ ถัดมาถ้าเกิดเราขยับ pace ขึ้นไปให้มันเร็วขึ้นหน่อยนะครับ ผมขยับขึ้นเป็นที่ pace ห้า แล้วก็ลดลงไปอยู่ที่ pace สี่นะครับ สิ่งที่รู้สึกได้ก็คือว่ามันมีความนุ่มเหมือนเดิมแหละ แต่ความรู้สึกของโฟมที่มันนุ่มเนี่ย เราก็จะรู้สึกมันดูดแรงลงไปนิดนึงเวลาที่เราจะพยายามก้าวเท้าใน step ถัดไป แล้วก็ความเด้งมันลดน้อยลงไปด้วยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยในระหว่างรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สอง รุ่นที่สองเขาผมว่าเขาโฟกัสชัดเจนมากนะครับว่าอาจจะออกแบบมาให้สำหรับคนที่จะใส่ เพื่อซ้อมทุกวันนะครับ โดยที่ซ้อมแบบ long run ซ้อมแบบ easy run มากกว่าที่จะเอาไปลงซ้อมแบบทำความเร็วแบบ tempo interval นะครับ เพราะรุ่นที่หนึ่งเนี่ยตอนที่ใส่วิ่ง pace ห้า pace สี่เนี่ยมันมีความเด้งที่มากกว่า รู้สึกใส่วิ่งแล้วสนุกกว่าครับ ซึ่งมันก็ต่อกันมาว่าจุดที่ผมรู้สึกอาจจะไม่ชอบนะฮะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวเลยสำหรับ Novablast รุ่นที่สองนี่ก็คือว่าความหนาความใหญ่ของมันนะครับ ที่มันแตกต่างขึ้นจากเดิม คือรุ่นที่หนึ่งมันเพรียวไง เราออกมาแล้วเออดีไซน์มันเพรียวดี แต่พอรุ่นที่สองเนี่ยมันเริ่มหนาขึ้นนะครับ ทั้งโฟมที่หนาขึ้น สองมิลลิเมตรแล้วก็ด้านข้างที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยโฟมบริเวณด้านข้างที่เพิ่มมากขึ้นฐานที่มันกว้างขึ้นนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันดูเทอะทะไปหน่อย แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือความนุ่มของโฟมที่มันมากเกินกว่ารุ่นที่หนึ่ง คือผมอะส่วนตัวแล้วเนี่ยฮะเวลาที่ลองใส่เปรียบเทียบกันดูเนี่ยเรารู้สึกเราชอบ feeling ของรุ่นที่หนึ่งมากกว่า โฟมมันนุ่มน้อยหน่อยแต่มันเด้งมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็แล้วแต่บุคคลนะ เพื่อนๆที่ชอบความนุ่ม Novablast สอง ก็อาจจะตอบโจทย์นะครับ คู่นี้เหมาะกับใครนะครับ Novablast สอง นะครับ ชัดเจนมากเลย ผมมองว่ามันเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่เพื่อนๆสามารถนำไปใส่ซ้อมได้ในทุกๆวันนะครับ จะใส่ ออกไปทำงานเดินเล่นนะครับ หรือว่าจะใส่ซ้อม Easy Run Long Run คู่นี้เนี่ย สามารถทำได้หมดนะครับด้วยความนุ่มของตัวโฟมที่มี แล้วก็ตัวความทนทานของพื้น outsole ที่ ASICS นั้นใช้ยางคุณภาพดี มีความทนทานสูง คู่นี้ก็เหมาะสำหรับการเอาไปซ้อม Daily Trainer ได้แบบสบายๆนะครับ ส่วนใครที่อยากจะหารองเท้าที่ซ้อมทำความเร็วนะครับ ผมว่า ASICS ก็ชัดเจนดีนะครับ คู่นี้เหมาะกับ Daily Trainer ซ้อม Easy Run ซ้อม Long Run ซ้อมวิ่งแบบสบายๆ ถ้าใครอยากจะซ้อมทำความเร็วก็ให้ไปลองพวก Hyper Speed หรือจะเป็นพวก Magic Speed ก็ได้นะครับ สรุปตรงนี้เลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนๆของ Nova Blast รุ่นที่หนึ่งนะครับ ได้เวลาที่คุณจะมาเปลี่ยนเป็นรุ่นที่สองได้แล้ว เพราะความนุ่มที่ยังมีอยู่แถมเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ความเด้งอาจจะลดน้อยลงไปไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีรองเท้ารุ่นอื่นของ ASICS ที่จะมาตอบโจทย์ตรงนั้น และสำหรับใครก็ตามนะครับที่เคยมีปัญหาในการใส่รองเท้า Nova Blast รุ่นที่หนึ่งแล้วรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ ก็ลองมาเปิดใจใส่รุ่นที่สองคู่นี้ดูนะครับ รองเท้าคู่นี้วางขายแล้วนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทที่ ASICS Store ทุกสาขารวมไปถึงที่เว็บไซต์ของ asics dot com ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาท เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างกับ ASICS Novablast สอง คู่นี้ครับ คอมเมนต์บอกกับเราหน่อยนะครับ ใครที่ใส่รองเท้าคู่นี้แล้วชอบไม่ชอบตรงไหนยังไง ช่วยบอกกับผมด้วยนะครับ วันนี้ผมปอจากวิ่งไหนกันไปไหนดีลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ